สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกกับผมลุงสอน คนนอนนา ครับมื้อนี้ผมมีโอกาสเดินทาง จากอำเภอพิบูลมังสาหาร จะไปอำเภอตาลสุมครับ อ่าก่อนจะถึงอุบลครับ ถนนเส้นนี้ก็บ่ฮู้ว่า อ่าถนน อ่าหมายเลขอิหยังผมก็ได้จำบ่ได้ครับพี่น้องก็จักแต่ว่า อ่าระหว่างอำเภอโขงเจียมตาลสุมครับถนนเส้นนี้ อ่าหลังจากขับรถมาสักพักหนึ่งครับ ก็จะเห็นเพิ่น อ่าขายหนัง เป็นหนังเข้มเด้อ เป็นหนังเข้มครับพี่น้องเพิ่นว่างขายอยู่ข้างถนนนี่ครับ จะเป็นหน้าหนาวหน้าฝนหน้าแล้งเพิ่นก็ขายอยู่ซี่ตลอดครับมื้อนี้คือกันครับ ผมมีโอกาสเดินทางผ่านมา ก่อนหน้าก็บ่เคย ลงไปเบิ่งนำเพิ่นหรอกครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ถือโอกาสอ่าแวะสะก่อนครับพี่น้องแวะร้านตรงนี้แหละครับพี่พอเพิ่นกำลังขายหนังเข้มให้กับลูกค้าอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวรอเพิ่น อ่าสักครู่หนึงครับให้เพิ่นขายหนังเข้มเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมสิเข้าไปอ่าไปสอบถามความเป็นไปมาในการเฮ็ดหนังเข้มเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดมาจักปีครับพี่น้อง อ่าแต่ละมื้อเพิ่นขายได้จังไดเพิ่นขายได้จักบาทเนาะ ครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวจักหน่อยได้อยู่บ่ครับพ่อ
ได้อยู่ครับ
อ่าคุณพ่อหยังเนาะครับ
คุณพ่อพงศรีแสนพันธ์
ครับพิกัดเฮาอยู่บ้านหยังเนาะครับพ่อนี่
มนุษย์คา
บ้านโนนคา อ่าตำบลหยังครับพ่อ
ตำบลพูดศรี
ตำบลโพธิ์ศรีอำเภอ
พิบูล
ครับอุบลราชธานีเนาะ
ครับผม
ครับพ่อเฮ็ดหนังมาจักปีพ่อเริ่มเฮาเฮ็ดเป็นอาชีพมาครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ว้าโธ่สามสิบกว่าปี
เฮ็ดก่อนหมู่ในบ้าน
เฮ็ดก่อนหมู่เลย โอ้ตอนนี้มีหลายเจ้าบ่พ่อเฮ็ดในบ้านเฮา
หลายหลายหลาย
หลายอยู่เนาะแต่พอเป็นต้นตำรับหมู่เลย
ครับผม แม่นก่อนหมู่
โอ้เฮ็ดก่อนหมู่ครับ เอาเฮาใส่หนังหยังพอมาเฮ็ดนี่เป็นหนังควายหรือว่าหนังงัว
เป็นหนังควาย
หนังควายบ่
ครับผม
ครับหนังงัวเป็นจั่งใดพ่อ
หนังวัวก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบางคันหนาก็คือเฮ็ดได้โอเคคือแซ่บคือกัน้
โอ ครับ
ข้อสำคัญมันให้มันหนา
ให้มันหนา
แม่นคันหนาก็เฮ็ดได้
ครับมันหนาก็เฮ็ดได้คือกันบ่ว่าจะเป็นหนังงัวหรือว่าหนังควาย
อืม หนังก็สร้างคันหนา
ขอแต่ว่าให้หนา
อืมหนังควายนี่คันบางก็ บ่ค่อยดีคือกัน
ครับ
มักบ่คือกันหนังควายก็มักบาง
ครับผมครับ
มันแกงขี้เหล็ก ยามมีบุญจั่งได้ฆ่าควายแม่นบ่
ครับ
ก็สิเริ่มเฮ็ดได้เนี่ยเห็นรายได้ของมัน ก็ไปเหมาหัวหนัง ห้าร้อยแต่ก่อน
โอ้หัวหนังบ่พ่อ
แม่นแต่ก่อนได้
ครับ
เช้าสามสิบปี
สามสิบกว่าปีขึ้นหลังเนาะ
ส่วนหลัง แม่นเหมามาห้าร้อยนี่ขายแต่หัวกับลิ้นมันก็ได้แล้วได้ห้าร้อย
ครับโอ้แต่หัวกับเลียนหนังนี่เป็นกำไร
หนังก็คือกำไร ครับผมแต่ว่าผีได้แล้วพูด
โอ้มัน
เฮ็ดลำบากแต่กี้มันใช้สิ่วเจาะ เจาะห้อยตอก
ครับ เฮ็ดหนังนี่บ่พ่อ
แม่น เจาะห้อยตอกงามได้บัดนี้
โอ
มันซื่อเดียด
้
พ่อใหญ่เห็นบ่เคยเห็นน่ะบ่
ครับ โอ้ มันจะยาว จะบ่สั้นๆจั่งซี้บ่พ่อ
ก็สูสีกันเนี่ยนะเพียงแต่ว่ามันมันห้อยตอกมันก็ตอกก็ค่าที่ละแม่นบ่
สูสีกัน ครับ
ตอกเป็นวงมันก็ดูดี
โอ้ เราเฮ็ดเป็นเอาตอกห้อยแล้วก็
อืม ตอกห้อย
เวลาเอาไปตากเฮ็ดให้พ่อใส่ไม้สาวเลยบ่ใส่ไม้สาว
ใส่ไม้สาว อืม
ตากเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวงไปเลย
แม่น
ครับ
มันก็งาม
โอ
อืม้
ได้ดีแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นมันมันหาอยู่กับบ้านกับมันเราบ่ได้เป็นลูกน้องไผ
ครับ
กำไรน้อยน้อยเราก็เอาแม่นบ่
อืม
แต่ว่าต่อมาสิไปเฮ็ดคือเก่าบ่ได้เพราะว่ามันเฮ็ดหลาย
โอ้
แต่ก่อนหนังแผ่นเดียวมันก็เฮ็ดได้ติล่ะแม่
ครับ
เอาสิ่วตอกเจาะรูอยู่หั้นแหล้วหมดบ่เป็น
โอ
ลำบาก
้
ปาดก็ปาดแบบหันวง
เอาหันวงยาวเลยบ่พ่อ
หันวงมุ่นนี่ติ
โอ้
กิ้ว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 
เอาบ่ได้แล่ออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบตรงๆเลยบ่พ่อ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จั่งไปเฮ็ดแบบนั้นเดี๋ยวนี้
โอ้ แบบนี้ ณ ปัจจุบันจึงเฮ็ดแบบนี้
แม่น
ครับ เมื่อก่อนนี่คือว่าต้องหั่นเป็นวงเจาะกลาง
เป็น เจาะกลาง หันเออ
หั่นเลย
แม่น
โอ้
ลำบากแต่ก่อน
ครับครับ
อืมซ้ำสิได้เจาะแล้วก็มาตัดตัดแล้วก็มาสิ่วรู
ครับ
จักตอกแต่ก่อน
โอ้
เดี๋ยวนี้บ่ได้มีตอกยาก
ครับ
อืมพาดเลย
ครับ
ตากคือเห็นเหีย
โอ้ตากเลยจั่งซั้นเนาะ ครับ เอาสูตร อั่น พ่อไป อั่น ได้สูตรมาแต่ไสพ่อมาเฮ็ดหนังเฮ็ดหยังนี่ครับ
เฮ็ดกินซื่อๆนี่ติ
เฮ็ดกินซื่อซื่อ
อืมมีคนซื้อก็เลยขายไป
โอ
แต่ก่อนก็บ่ได้ขายจั่งซี้ซ้ำ
้ ครับ
มีลูกค้าเอาไปขายไปหมดแล้วกับเราก็ขายมีคนมาซื้อจั่งขาย
ครับ
บัดนี้มันเฮ็ดหลายก็ได้ลองบ้างลองเบิ่งบ้างเขาเห็นเขาเลยซื้อซะแล้วบัด
ครับ
หมู่ก็เฮ็ดนำบ้างนำแต่ก่อนลูกค้าบ่ได้มีแต่เอาไปหาบขายได้
แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่ได้เอามาวางขาย
เดี๋ยวนี้มีลูก ลูก ลูกค้ามารับถึงที่เลย
ลูกค้าเอาไปขายหมายความว่าอยู่กับบ้านนี่ล่ะเอาไปข้ายบ้านอื่นนะอืมบัดนี้มันหลายก็เลยบ้างขายบ้างขายมันพอได้ขายหมู่เฮ็ดนำบัด
โอ ครับ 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 อืม
จั่งเฮ็ดได้
ถ้าผมถามแหน่พ่อบัดนี้ พ่อเริ่มเฮ็ดหนังมากว่าสามสิบปีครับ อ่า แต่ละมื้อนี่ได้หลายอยู่บ่พ่อ ถ้าเราคิดเป็นรายได้ครับ
มันก็เป็นบางมื้อเนาะ
เป็นบางมื้อ
มื้อมื้อใดก็ได้นั่นแหละ
ครับ อ่า ขอมื้อ มื้อใดบ่ได้นี่ประมาณหลายปานใดพ่อ พอบอกพี่น้องแหน่โอ้ประมาณสองพัน
สองพัน สองพัน แม่น
มื้อบ่ได้แม่นบ่ครับ
แม่นเลี้ยงลูกใหญ่ก็เฮ็ดหนังนี่ล่ะ
โอ้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหยัง
อืม
จนใหญ่
เฮ็ดนานำนี่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ ก็ประกอบอาชีพเฮ็ดหนังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้
ขายก็มามัดเป็นชิ้น
โอ้ที่เป็นมัดมัดจังซี่
ห้าเส้นคันเส้นธรรมดาก็ห้าเส้นคันเส้นใหญ่ก็สี่เส้น
สี่เส้น
แม่นนี่นี่นี่หาอยู่มันเส้นพอดี
ครับ
นี่คือส่งแม่ค้าได้
โอ
อืม้ ห้าเส้น
ห้าเส้น
สามมัดห้าสิบ
สามมัดห้าสิบบาท
แต่ว่ามันมัดละซาวนะ
ครับ โอ้ถ้ามัดเดียวจังซี่
สามมัด ซาวบาท
ยี่สิบบาท
แม่นนี่ราคาส่ง
ราคาส่งคือสามมัดห้าสิบ
แม่นปันกันกิน
โอ้ถ้า ถ้าเอาหลายกว่านั้นนี่พ่อบันถ้าแม่ค้าเพิ่นมารับหลาย
คันเอาเป็นพันก็แถมแนวนี้
โอ้ก็แถมแนวนั้นไป
แถมร้อย
ครับ
ห้าร้อยก็แถมนี้
ครับ โอ้ยพ่อเราก็ว่างอยู่กับถนนเลยอ๋อถนนเส้นนี้เป็นทางไหนเนาะพ่อนี่ถนน ถนนเส้นอันนี้เป็นถนนไสพ่อ
ถนนหยังเขาเอิ้น
อ่า มันเชื่อมระหว่างอำเภอใดครับพ่อนี่
มันก็หลายแล้วเนาะมันแนวมันต่อกันไปเนาะ
ครับ ระหว่างพิบูลตาลสุมบ่ครับนี่หรือออกฮอดอุบลก็ได้บ่
พิบูลตาลสุม อุบลพู้นแหล้ว
โอ้ครับพ่อโอ้เอาเฮาใส่หยังพ่อคือเป็นสีเหลืองๆเนี่ยนี่ครับ
สีผสมอาหารบ่ได้ใส่หนังดอกใส่ห้ำ
โอ้ใส่ห้ำ
เฮาเฮาหมักหนังแล้วบัดเฮ็ดห้ำนี่เฮ็ดให้มันสีนี่เฮ็ดให้มันสวยดูดีคน
ครับเฮ็ดให้มันดูดี
คนมักงามแม่นบ่
ครับ
หนังนี่เอาไปตากแดดมันสิแด่
โอ้
แด่น่ะคือบ่ซื้อ
ครับ แบบว่า
แต่ว่ารสชาติมันก็อันเดียวกัน
รสชาติอันเดียวกันนี่เพียงแต่ว่า อ่าถ้าลูกค้ามาเห็นแล้วมันคือสิบ่งามบ่ซะครับพ่อ
ดู มันเป็นความดึงดูดจั่งใดบุคันว่าเหลืองดอกก็คือโอ้ยงามกว่ากู
โอ้ ครับ คืองามเนาะ
เออ
โอ้ลูกค้ามาเห็นแล้วโอ้หนังแต่พอคือเป็นตาแซ่บเด้คือเหลืองห่อยๆสิว่าเด้เนาะครับเนาะ
แม่นลักษณะนั้นน่ะคือ
โอ้ ครับ
ที่จริงมันสิบ่มีส่วนหยังนี่
โอ้สีผสมอาหารแล้วก็ใส่กับห้ำ
แม่นบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวกับใส่หนัง
โอ้ ครับ เอ่อก็มีเกลือมีหยังนำแม่นบ่พ่อใส่ให้มันนัว
เฮ็ด เออ เฮาหมักเกลือแหล้ว
ครับ
กับหนังนั่น
โอ้
ชูรสใส่เนาะเล็กน้อย
ครับ อันเฮาหมักได้นานอยู่บ่พ่อหลายมื้ออยู่บ่จั่งคืนหนึ่ง
คืนคืนหนึ่ง สองคืนแล้วแต่
ครับ
แล้วแต่เฮาขายกัน
โอ้แล้วก็จั่งเอาไปตากบ่หรือเฮ็ดจั่งใดพ่อ
แม่นเออจั่งต่างตากยามเช้ามา
โอ้จั่งเอาไปตากแนวนั้นโอ้ตากจักแดดพ่อเฮาจั่งกู้ได้ประมาณส่ำนี้ครับ
บ่บ่ได้พอมื้อดอก
เอาบ่ถึงมื้อบ่
ตากแต่เช้าก็นี่เด้กู้ดอกเห็นบ่
โอ้
อืม
คือตัวนี้เนาะ
อือกู้แล้วนี่กู้มา
ครับเอาพอตากมื้อเช้านี่บ่
แม่นตากมื้อเช้านี่ไปแห้งแห้งก็บ่ได้
ครับ
แห้งแห้งก็แข็ง
ครับ โอ้ถ้าแดดๆดีๆจังซี่เนาะพ่อเนาะเอ่อบ่ถึงมื้อ
เออ นี่ บ่บ่บ่ได้บ่ได้ถึงมื้อ
ครับ เอาถ้าหน้าฝนเนี่ยพ่อบัดนี้ช่วงฝนตกสุกๆจังซั้น
ฝนตกเขาก็ย่างแหล้วคันแม่นฝนตก
ย่างเลยบ่
คันบ่ย่างก็บ่ได้ขาย
โอ้
ต้องซื้อเตา
ครับซื้อเตามาย่าง
เออ
แบบว่าหนังอันพ่อเฮ็ดทุกมื้อได้บ่พ่อบ่มีมื้อวันหยุดเลยแม่นบ่
แม่น
ครับ โอ้เฮ็ดมื้อมื้อละหลายโลอยู่บ่พ่อ
ก็มื้อละสามสี่สิบโลนี่ล่ะ
สามสิบสี่สิบโลสามมัดห้าสิบบาท
แม่นนั่นละโคนละห้าสิบ
ครับโคนละห้าสิบ
เขาเอิ้นโคน
ครับ
นี่เขาเอิ้นโคน
โอ้อื่นโคนหนึ่ง
ถ้าถือเศร้าบาทก็มาเดียว
เศร้าบาทก็มัดเดียว
แม่น
ครับโคนหนึ่งสามมัดห้าสิบบาท
แม่น
ถ้าเอาจำนวนหลาย พอแล้วก็แถม เอาถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจอยากได้เดี๋ยวพ่ออั่นอ่าติดต่อพ่อได้ช่องทางได้พ่อมีเบอร์โทรเบอร์หยังอยู่บ่ครับฝากให้พี่น้องเฮาแหน่ครับพ่อ
มี มีครับ
ครับเอาฝากพี่น้องแหน่ครับพ่อเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ้าวคุณพ่อหยังครับย้ำอีกทีนะครับ
คุณพ่อพงศรีแสนพัน
ครับ คุณพ่อ
ชื่อเด่นชื่อหำคุลู
โอ้คุณพ่อฮัมคุรูเนาะชื่อเด่นเนาะ
อืมคนจักหมด
ครับผมอ่าพี่น้องก็สนใจอยากได้หนังก็
อืม
โทรมาแล้วก็มาติดต่ออ่ากับคุณพ่อได้ครับ หรือว่าเดินทางมาเส้นระหว่างข้ามสะพานมูลพี่น้องมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารจะเข้าอุบลจะผ่านอำเภอตาลสุมก็สามารถแวะอีพ่อได้ครับ อยู่ข้างทาง โอ้ผมมาถ่ายอีพ่อเราขายหนังครับอ๋อมาซื้อหนังน้ำเพิ่นครับ
เออทายเอาเนี่ยคนงามปานนี้ คือแอลส่งหมดแล้ว
ครับ ครับผมเนี่ย
เออ รับอยู่บ่แล้วว่าบ่รับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณอ่าคุณพ่ออ่าพงศักดิ์เนาะพ่อเนาะ
พงศรีพงศรี
เอาคุณพ่อพงศรีครับโอ้ลืมชื่ออีพ่อเฮาครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับผม
ผมบ่เป็นหยัง
สวัสดีครับ
ครับ